ขอเจริญธรรม แก่ท่านสาธุชนกันทุกๆคน ใครที่เข้ามารับชม ก็ขออนุโมทนาบุญนะ แล้วก็ กดแชร์ให้ อาตมาภาพด้วย นี่ไม่ใช่การสอนธรรมะ แต่เป็นการที่ พูดคุยกัน บางคนก็ คิดว่าศาสนาพุทธของเราเสื่อม แต่ความเป็นจริงเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่า ศาสนาเสื่อมหรือเปล่า ศาสนาพุทธของเรานั้นไม่เคยเสื่อม ยังคงอยู่อย่างนั้น ตลอดมาเสมอมาแล้วก็ตลอดไป แต่ที่เสื่อมนั้นไม่ใช่ศาสนา ก็คือ จิตใจของมนุษย์นั่นเองที่เสื่อม เสื่อมโทรมในการสร้างคุณงามความดี ซึ่งครอบงำไปด้วยอวิชชา อวิชชาก็คือความไม่รู้ เลยพาให้สร้างวิบากกรรม สร้างกรรมสร้างเวรไม่จบสิ้น ก็คือจิต เจตสิกนั่นเอง อวิชชาคือความที่ไม่รู้ ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี ไม่รู้ในทุกข์นั่นเอง เสื่อมโทรมไปด้วยคุณงามความดี เลยสร้างกรรมสร้างเวร ไม่รู้จักจบจักสิ้นนั่นเอง ศาสนาพุทธเราจึงไม่ได้เสื่อมที่เสื่อมคือ จิตใจของมนุษย์นั่นเอง เช่น พระสงฆ์ปลุกเสกเลขยันต์ ปลุกเสกวัตถุมงคล หรือเป็นการที่เจิมหน้าผาก หรือท่องคาถาทำน้ำมนต์ นั่นจะเป็นกิจวัตรของสงฆ์ไหม นั่นก็ไม่ใช่ ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าไม่เคยสอน ให้มีการปลุกเสกเลขยันต์ทำน้ำมนต์ หรือต่อชะตา นั่นไม่ใช่คำสอนพุทธเจ้าเป็นเดรัจฉานวิชา ซึ่งจะนำพาให้ เป็นเปรตวิสัยนั่นเอง ตาม พุทธวจนะนั่นเอง คุณโยมไปเจิมหน้าผาก เป็นเมตตามหานิยมได้จริงไหม คำตอบก็คือไม่จริง ถ้าเป็นได้จริงแล้วทำไมคนไปเจิมลงหน้าทอง หลายๆคนทำไมจึงไม่ได้ผล ถ้าแน่จริงทำไมไม่เอาคนที่ไม่หน้าตาดีไปเจิมทำไมเอาแต่คนหน้าตาดีไปเจิม จริงแล้วไม่เกี่ยว ถ้าคุณโยมอยากจะมีเมตตามหานิยมให้คุณโยมตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมมีปิยวาจา พูดให้เขาสบายใจสำรวมวาจาที่ไพเราะนั่นเอง เสน่ห์ก็คือการ ทำสร้างด้วยตนเอง เช่นคนอ้วน อยากจะมีให้คนรัก เราก็ออกกำลังกายให้หุ่นดีแค่นี้ก็เกิดเมตตาในตนเองแล้ว คนเราเนี่ยพอเครียดหน้าตาก็หมองคล้ำพอมาฝึกการเจริญอานาปานสติตามคำสอนพุทธเจ้า เข้ามาปฏิบัติธรรมหน้าตาก็ผ่องใสเสน่ห์จะเกิดขึ้นเอง อาบน้ำมนต์สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้จริงไหมคำตอบก็คือว่าถ้าจริงนั้นก็คงจะไม่มีคนตาย จริงไหมจะไม่มีคนเข้าโรงพยาบาลป่วย อันนี้เราพูดตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้ามันจริงก็คงจะไม่มีการเสื่อมก็คงจะ ยังไงก็ไม่พ้นกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ดีจริงไหมญาติโยม ทุกๆคน ไปดูดวงดูชะตากับหมอดู หมอดูก็ไปทักดูดวง ว่าดวงชะตาจะดีอย่างนั้นอย่างนี้จะเจริญรุ่งเรืองอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนี้ก็ไปเชื่อและตอนนี้ก็ไม่รู้จักการ ทำมาหากิน ไม่รู้จักการสร้างบุญใหม่เพิ่ม มัวแต่กินบุญเก่า แล้วตอนนี้พอบุญใหม่ไม่สร้างตั้งอยู่ในความประมาทนะคุณโยม ชีวิตที่เคยเจริญรุ่งเรืองขึ้นทรัพย์สินเงินทองที่เคยมีก็จะเริ่มเลือนลางหายไปหายไปหายไปเรื่อยๆเพราะไม่มี บุญเก่ามาหนุนนำนั่นเองเพราะบุญใหม่ไม่เคยสร้าง ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า โชคชะตาไม่มีอยู่จริงเราไม่เชื่อเรื่องโชคชะตาเราไม่เชื่อโชคชะตาที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นดีหรือชั่วมาจากกฎแห่งกรรมนั่นเองคุณโยม ประมาณนี้ เช่นมาวัดเนี่ย พระก็มักจะแสดงธรรมว่า ทำบุญเยอะๆนะโยม ทำบุญแล้วรวยเกิดชาติหน้าแล้วรวย แล้วตายไปแล้วจะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพดา ไปเกิดบนสวงสวรรค์ เช่นเป็นคำสอนที่ผิด อันนี้คือไม่ถูกต้อง จริงแล้วการให้ทานเนี่ย คือการ มีจาคะละความตระหนี่ถี่เหนียว ออกจากตัวออกจากตนไม่ใช่ว่าทำทานไปแล้วจะไปเป็นนู่นเป็นนี่นะไม่ใช่ มันก็เลยพาให้โยมเนี่ยหลงบุญ หลงบุญนั่นเองว่าฉันเป็นคนดีอย่างนั้นอย่างนี้คน อื่นที่ไม่ทำบุญเป็นคนเลวใช่ไหม การที่เป็นคนมีศีลมีธรรมจริงจะไม่กล่าวหาว่าใครเลวว่าใครชั่ว และตอนนี้เนี่ยจิตที่ไม่เคยฝึกการเจริญอานาปานสติเลยมัวแต่หลงบุญ เมื่อความตายมาถึงจิตก็จะหลงตาย เกิดความโกรธตกนรก เกิดโลภะไปเป็นเปรต เกิดความโลภไปเป็น สัตว์เดรัจฉาน ประมาณนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจจิตเราไม่ตั้งมั่นจริงๆเนี่ยเราก็จะเกิดการหลงบุญเกิดขึ้นแล้วก็จะจิตก็จะหลงตายเกิดขึ้น จริงๆแล้ว ถ้าเจริญด้านจิตใจจริงๆก็คือว่าพระจะต้องสอนเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน สอนเพื่อให้โยมเนี่ยปฏิบัติธรรมเพื่อให้เห็นทุกข์ให้เห็นการเกิดดับของทุกข์ให้เห็นการเกิดดับของอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน เนี่ยโยมถึงจะปล่อยละปล่อยวางได้สาธุเจริญพร